ดีนะครับผมทุกคนปังๆ ครับ
มันยังติดน้องอยู่เลย
วืดวืดวืด
แล้วจะตั้งแบบ
เออเออ
เด็กๆจ๋าซ้ายนิดนึง
ขวาตัวนะครับ อ๋ออ๋อเหรอ
เดินหน้ามันนิดนึงขอขอได้อีกสามที่นะคะพอ สามแล้ว ขอโทษทีมา อ่ะไปยังห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวินนี่ครับ
สตางค์ครับผม
เพิ่งจบเรื่อง Red Summer ไป
ใช่ครับอ่ายังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลย
เออเรื่องใหม่มาแล้ว
ครับ
เรื่องใหม่มาแล้วครับ
อ่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
ครับผมก็เรื่องนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่า My Professional Boyfriend จีบจ่ายจบครับผม
ผมรับบทเป็นจ้านครับ
อ่ะ
คุณรับบทเป็นอะไร
จ้านจ้านอ่ะจ้านยังไงหมายถึงว่า
อ่าจ้านครับเป็นเป็นลูก เป็นลูก บ้านคนจีนละกันเป็นมาเฟียหน่อยๆนะครับผมก็มีความที่มีความ traditional อยู่พอสมควร แล้วก็วันหนึ่งพ่อเขาจะหาคู่หมั้นให้เรา ซึ่งเราไม่อยากได้คู่หมั้นคนนี้ เราก็เลยจำเป็นต้องไป หาแฟนหลอกๆมาเพื่อตบตาพ่อครับผม
อืม ครับผมก็ผมนะครับสตางค์ก็รับบทเป็นอองลีครับผมอองลีก็เป็นเด็กสู้ชีวิตคนหนึ่งครับผมก็เป็นเด็กที่อ่าใครมาจ้างให้ทำอะไรเนี่ยทำหมดเลยเพราะรู้สึกว่าเอ่อชีวิตเนี่ยต้องดิ้นรนแล้วก็เขาก็จะมี skill อะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าเขาเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีทำอะไรเป็นหลายอย่างทะมัดทะแมงอะไรเงี้ยครับด้วยด้วย background ชีวิตที่เขาเป็นมาครับผมก็แล้วก็ต้องมารับจ้างเป็นแฟนหลอกๆให้กับจ้านเพราะว่าจะหาเงินเนี่ยไปใช้หนี้ครับผม แต่ว่าเกิดความเข้าใจผิดเพราะว่าเราไปเจอกันในที่ที่มันค่อนข้างพิเศษนิดนึงใช่ครับผมซึ่งเขาก็เลยคิดว่าเราเนี่ย
ต้องไปแล้วครับผมโอเค เองเอาเลย
เอ่อ ขายบริการใช่แต่ความจริงไม่ใช่ครับผม
เอาแค่แสดงว่าเรื่องนี้ท้าทายเราทั้งคู่เลยนะ
โอ้ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่มันโตขึ้นมากๆครับก็ไอ้ถ้าสมมติเปรียบเทียบกับบทอ่าเจ้าชายที่ได้รับมาในด้านซัมเมอร์คือต่างกันมากใช่ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่ได้ลองดู
อ่า นี่ล่ะ
เช่นกันครับก็อันนี้ผมก็จากที่เป็นเด็ก ที่
ในเกาะ
เด็กเกาะนะครับ ก็เรื่องนี้ก็จะได้เป็นลูกมาเฟียแล้ว มันก็มีความเท่แล้วก็มีความออกสไตล์ฮ่องกงนะครับผมก็ชอบชุดมากๆชุดมันแบบว่ามีสีสันจัดจ้านมากๆแล้วก็
อันนี้เรา request เองนะคะ
ไม่ครับเขาจัดมา
อะไรว่า request บทที่แบบอยากเป็น
ไม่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 เขาจัดมาเขาจัดมา
ลูกมาเฟีย
ใช่ใช่ใช่
ก็รอบนี้จะได้มาเท่ๆบ้างแล้ว
เออ นี่คือ ถึงไหนละแค่แค่ trailer หรือว่ามีอ่าน
เพิ่งถ่ายเทลยังไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ครับมีมี trailer ครับแล้วก็แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาบทครับผมใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางก็จะคุยกับผู้กำกับครับว่าเออเรามีอะไรอยากแต่งเติมหรือว่ามีอะไรที่แบบว่ามันให้มัน blend กับชีวิตเราหรือว่าตัวละครได้มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับโปรเจกต์ปีหน้าเรื่องเดียว
ใช่ครับผม
อ่ามีมีมีเล่นเรื่องแยกของ
อ่าของวินนี่มี
ของผมมีไฮโลครับ
อ่า
เป็นเรื่องแก๊งๆเท่ๆเป็นรีเมคจากญี่ปุ่นไปเอาจากญี่ปุ่นมาทำครับ
อ่าเท่ๆอีกแล้ว เออ อ่ะแล้วก็ยังไงเราสองคนคือเรียกว่าไงอ่ะมีผลงานต่อเนื่องกันทุกปีทุกปีเลยนะ
ครับผมก็ดีใจครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับที่ให้โอกาสพวกเราก็พวกเราก็จะทำเต็มที่เหมือนทุกเรื่องที่ได้รับมาอย่างแน่นอนครับ
อืม
ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆครับผมก็รู้สึกว่าเป็นวินนี่สตางค์เนาะในในในอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนมาชิมกันแล้วกัน อยากรู้ว่าเออ จะเป็นยังไงครับ
ครับผม
พี่ขอย้อน moment อี พี final ของ That Summer หน่อยได้ไหมเออเป็นไงบ้างคะ
ได้เลยครับ That Summer Final อี พี นะครับก็ดีใจครับผมดีใจก็รู้สึกว่าเอ่อความจริงรู้สึกมันเร็วมากนะเพราะว่าเอ่อจาก first อี พี เนาะมา Final อี พี รู้สึกว่ามันแบบรวดเร็วมากๆก็ก็ดีใจครับก็ เอ่อขอบคุณแฟนๆแล้วกันเนาะที่ที่เอ่อให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับผมก็มีทั้งคอมเมนต์เนาะเล่น Trend X ด้วยกันครับทุกๆอย่างก็ดีใจครับผมที่รู้สึกว่าได้ทำผลงาน Masterpiece ของ ครั้งหนึ่งของตัวเองในชีวิตออกมาครับผมก็ขอบคุณที่แฟนๆ support กันครับ
เช่นกันครับก็ดีใจแล้วก็อ่า Final อี พี มันเหมือนเป็นการมามารวมพลครั้งสุดท้ายเพื่อส่งตัวละครเข้ากลับสู่โลกนิยายก็ดีใจที่แฟนๆมากันเยอะแล้วก็แฟนๆชอบ ตอนสุดท้ายแล้วก็จบอย่างสวยงามครับ
อ่าจากนี้ก็เป็นเดินสาย เจอแฟนๆต่างประเทศป่ะ
อ่าใช่ครับ ก็เดี๋ยวจะมีเนาะ fan meeting แล้วผมตามอ่าตามเมืองต่างๆนะผมก็ฝากติดตามจากทาง GMMTV ด้วยครับผม
ครับผม
ฝากแฟนๆติดตามเรื่องหน้าของเราด้วยครับผม
ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ติดตาม My Professional Boyfriend จีบจ่ายจบด้วยนะครับผมก็
ฝากด้วยครับ
ครับผมเรื่องนี้ก็เป็นการพลิกบทบาทของเราทั้งสองคนเนาะก็รู้สึกว่าอ่ามีเป็นเรื่องที่มีสไตล์ชัดเจนและจะมีความฮ่องกงฮ่องกงหน่อยเนาะก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยทุกคน